สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลมีมาฝากกันแน่นอนครับ3คู่ เป็นศึกคาราบาวครับวันนี้ คู่แรก วูฟแฮมตันครับคู่นี้สูงแน่นอนครับครึ่งแรกให้ต่อครึ่งควบลูก ส่วนคู่ที่2นั้นเป็น ลีก ฝรั่งเศส โอลิมปิกมาร์เซย์ วันนี้ ครึ่งแรกโอลิมปิกมาร์เซย์มีแน่นอนครับ1ลูก ให้ต่อสกอร์สูงแรก ครึ่งควบลูกครับ ส่วน อีก คู่หนึ่งเป็นคู่สุดท้ายของวันนี้ครับ วัวบวกครับเป็นศึกยูโรป้าลีกวันนี้วัวบวกนั้นสกอร์สูงครึ่งแรก มีแน่นอนครับ ให้ต่อครึ่งควบลูก หลังจากจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อจะไม่พลาด การวิเคราะห์ของผมในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ